สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมารีวิวเหรียญของหลวงพ่อรวยนะฮะหลวงพ่อรวย วัดมาบตาพุดนะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นคือรุ่นรวย แปดเจ็ดนะเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะของหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุด รุ่นนี้นะรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างแบบลุ้นเนื้อนะ สร้างน้อยมากแค่หนึ่งร้อยห้าสิบลังเท่านั้นนะถือว่าน้อยมากๆสำหรับรายการนี้นะ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมดนะฮะมีรายการที่หนึ่งนะฮะรายการที่หนึ่งคือชุดทองคำสร้างแค่สิบเก้าชุดบนโลกนะสร้างแค่สิบเก้าชุดบนโลกเท่านั้นนะสองนะฮะเนื้อเงินคุยพื้นนะฮะลงยาแดงสร้างสี่สิบเก้าเหรียญนะฮะหน้ากากทองคำอีกต่างหากนะแบบนี้เลยคล้ายๆแบบนี้แต่เป็นเนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำ แล้วก็ต่อไปเป็นเนื้อนวะตอกเก้ารอบหน้ากากทองคำนวะตอกเก้ารอบสุดจัดแน่นอนสร้างแค่สี่ไอ้ห้าสิบเก้าองค์นะสร้างแค่ห้าสิบเก้าองค์เท่านั้น ลองลงมาเป็นเนื้อเงินคุยพื้นลงยาแดงลงยาจีวรนะหลังคุยพื้นลงยาแดงสร้างเก้าสิบเก้าองค์ลงยาแดงหน้าหลังว่างั้นนะเนื้อเงินลงยาแดงหน้าหลังนะต่อไปนะรายการที่ห้านะเนื้อเงินซาตินลงยาลายธงชาตินะ สร้างเก้าสิบเก้าองค์เท่ากันนะต่อไปรายการที่หกแบ็คโรเดียม สาม เค นะฮะ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ มาถึงรายการที่เจ็ดนะเนื้ออัปปะก้าคุยพื้นลงยาลายธงชาติ หน้าหลังนะเอ้ยไม่ใช่ดิ ลงยาลายธงชาติหน้าอย่างเดียวหน้ากากทองทิพย์ อาปากกาหน้ากากทองทิพย์ลงยาลายธงชาติว่างั้นนะสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะแล้วก็มีนะชุดกรรมการนะชุดกรรมการนี่สร้างห้ ร้อยเก้าสิบเก้า ชุด ชุดกรรมการมีเนื้อทองทิพย์มีเนื้ออัปปาก้า แล้วก็มีเนื้อมหาชนวนนะฮะสามเนื้อนะสามเนื้อ ต่อไปรายการที่เก้าคือที่พี่เห็นข้างหน้านี้เลยนะฮะนี่คือรายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อสร้างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบลัง แล้วก็รายการที่สิบนะฮะรายการที่สิบเป็นตัวแถมยกลังนะตัวแถมยกลังเนี่ยเป็นเนื้อเงินพ่นทรายนะเนื้อเงินพ่นทรายลงยาลายธงชาติ ตัวแถมยกลังนะเดี๋ยวเราจะมี เอ่ออ่ะไม่มี เนื้อรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ เป็นเนื้อทองทิพย์นะคุยพื้น เป็นตัว แจกศูนย์จองนะแจกศูนย์จอง ส่วนรายการเนื้อทองแดงรมดำนะแจกในพิธีนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ การันตีนะฮะการันตีเนื้อเงินให้สำหรับในลังนะในลังเนี่ยการันตีเนื้อเงินให้ โอ้ค่อนข้างเยอะนะค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เนื้อเงินเนื้อเงิน การันตีเท่าไหร่เอ่ย อ่าสามองค์นะสามองค์ในลังอ่านี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะชัดๆว่าเป็นแบบไหนนะครับมาเนี่ยฮะกล่องซีลเดิมๆนะฮะกล่องซีลเดิมๆเป็น กล่องสีแดงทึบนะกล่องสีแดงทึบแบบนี้นะนี่ มีคำว่าหลวงพ่อรวยนะฮะ อ่าอัคสาโรนะฮะชื่อรุ่นว่ารวย แปดเจ็ดนะแล้วก็มีรูปแบบเหรียญอยู่ตรงกลางนะข้างล่างมีพระครูสุขุมธรรมธาดานะฮะวัดมาตาพุทธอำเภอเมืองจังหวัดระยองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะกล่องเป็นก็ไม่ไอ้กล่องเป็นสีแดงทึบนะซีลอ่านี่ซีลใสสกรีนด้วยคำว่าวัตถุมงคล by the boy นี่ฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะพอแกะออกมาแล้วอ่ะเราจะแกะให้ดูก่อนหนึ่งกล่องนะฮะ นี่ที่เหลือเดี๋ยวให้พี่ๆเป็นคน อ่า โอ้โหสวยสวยโอ้โหสวยมากฮะสวยมากๆป๊าดงดงามที่สุด อ่ะนี่นะฮะ โอ้โห งดงามขนลุกสวยงามจริงนะอันนี้สวยงามจริงๆมาเราจะมาให้ดูเหรียญข้างในเลยนะฮะสวยจริงไหมนี่ฮะ ปึ๊บโอ้โหงดงามเลยฮะนี่ อันนี้เป็นทองทิพย์นะฮะทองทิพย์ลงยาขาวลงยาจีวรโอ้โหดวงหลวงพ่อเด่นมากๆฮะเด่นมากๆเนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังมีคำว่ารวยแปดเจ็ดนะฮะแล้วก็ยันพุทธสอนอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็มี โค้ดรวยอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะซ้ายมือจะเป็นโค้ดรวยขวามือจะละเลขละ number นะฮะด้านล่างก็จะมีคำว่าพระครูสุขมสุขุม ธรรมดารามไอ้ธรรม ทาดานะธรรมทาดาวัดมาตาพุทธนะหรือหลวงพ่อรวยนั่นแหละนะอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะแล้วก็มีคำว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะนั่นก็คือสร้างปีนี้ โอ้สวยอะ เนี่ยให้ดูขอบตรงขอบตัดกันชัดเจนนะเหรียญนะดูฮะ มีความนูนออกมาเยอะมากๆฮะ รายละเอียดโอ้โห ดูฮะ รอยเหี่ยวย่นทั้งหลายนะลายพงลายผมนะเห็นชัดเจนนะครับนี่ สวยงามมากสำหรับรายการนี้นะนะอีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งองค์นี้ลงยาใสสีแดงคุยพื้น เป็นไงฮะสวยจัดเลยแล้วก็ตรงผ้าสังกตินะจะมีอักขระยันต์แล้วก็ เป็นรูปเลขแปดเจ็ดด้วยนะด้านล่างมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะนี่ อัคคสาโรนะชัดเจนมากๆสวยงามจริงๆนี่นะฮะ โอ้คุ้มค่าพี่ผมพูดเลยตอนนี้ สายระยองนะมาแรงจริงๆหลวงพ่อรวยนี่มาแรงมากๆนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิเลยนะที่ แนะนำให้เก็บสะสมกันตั้งแต่ตอนนี้ยุคต้นๆนะฮะในวันข้างหน้าผมบอกเลยว่า ราคาจะแรงมากๆนะราคาจะแรงมากๆนะตอนนี้ยังสามารถหยิบจับกันราคาหลักร้อยอยู่วันข้างหน้า ไม่แน่ฮะอาจจะต้อง เพิ่มหลักขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะกลายเป็นหลักพันหลักหมื่นในวันข้างหน้าเป็นไปได้หมดนะแล้วก็เป็นอีกเกจิที่น่ากราบไหว้เป็นอย่างยิ่งนะครับใครสนใจนะฮะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ด้านบนนะฮะ เราไลฟ์สดทุกวันนะเวลาสามทุ่มนะก็ ก็คล้ายๆประมาณนี้นะฮะผมก็มี พระมาตั้งคละให้นะแกะลังใหม่คละให้ทั้งหมดนะคละเสร็จปุ๊บติดเลขติดเบอร์นะติดเลขติดเบอร์เสร็จก็ มาให้พี่ๆเลือกกันนะทุกอย่างต้องโปร่งใสนะสำหรับเพจเรานะต้องโปร่งใสที่สุดนะ หนึ่งผมขายนะบางทีบางท่านนะเช่าหาบูชาจากผมเขาก็อ่ะอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะฮะพี่จะต้องถามว่าพระประกันแท้ไหมนะฮะ ผมย้ำอีกทีนะฮะเพจเราขายแต่พระแท้อย่างเดียวนะฮะพระประกันแท้แท้ของเราไม่ได้ประกันแค่สามวันเจ็ดวันนะพระแท้ ประกันตลอดชีพสิฮะ ไม่ว่าวันนี้แท้สิบปีร้อยปีข้างหน้าก็ต้องแท้เหมือนกันนะก็ผมย้ำอีกทีนะทางเพจเราขายแต่พระไทยพระแท้อย่างเดียวนะครับ สามารถติดต่อเราช่องทางไลน์ก็ได้นะช่องทางไลน์ก็สะดวกนะครับก็ ส่งรูปให้พี่ดูนะอ่าส่งเลขที่บัญชีให้หรือว่าอ่าส่งสลิปขนส่งนะเลขแท็กอ่าเลขพัสดุทั้งหลายนะส่งให้พี่ทางนั้นก็สะดวกสบายนะครับหรือถ้าใครไม่เป็นจริงๆ โทรมาหาเราได้นะฮะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรุ่น รวยแปดเจ็ดหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุดนะความคมความสวยงามผมว่าไม่แพ้รุ่นไหนเลยจริงๆนะเหรียญรูปไข่ นี่นะผมลอง ถ้าเกิดวันข้างหน้าพี่เอาไปเลี่ยมกรอบจะสวยขนาดไหนอ่านี่นะ จะ นี่ งดงามแน่นอนฮะเลี่ยมกรอบแล้วโอ้บอกเลยว่าสวยแน่ๆนะนี่ มานี้นะฮะถ้าแต่แล้วถ้าเป็นสี ขาวละ เด่นไปอีกเด่นไปอีกสีขาวก็สวยนะมีเนื้อเยอะแยะมากมายฮะที่อยู่ในลังให้กับพี่ๆได้ลุ้นแน่ๆคือเนื้อเงินมีให้ลุ้นแน่นอนผมกลัวมากๆนะฮะคือกลัวที่แกะออกมารีวิวเนี่ยโดนเนื้อเงินนะฮะกลัวมากๆอยากจะให้พี่ๆคนที่เช่าหาบูชานะ ได้ลุ้นเนื้อเงินของเราพี่เสียตังค์แล้วได้ลุ้นยันเนื้อสูงสุดนะฮะคือนั่นคือเนื้อเงินบางรุ่นก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะนั่นคือสูงสุดเลยอยากจะให้พี่ได้ลุ้นกันแบบนี้นะฮะไม่ อ่าเพราะว่าเราการันตีให้แล้วด้วยนะฮะโปร่งใสต้องโปร่งใสที่สุดนะฮะคละเลขคละเบอร์นะใคร อ่าคิดว่าเราไม่ ไม่ได้คละให้นะเนื้อเงินยังเหลืออยู่ไหมพยายามอ่าสามารถไปดู ไลฟ์สดเราได้นะฮะทุกวันเวลาสามทุ่มผมจะไลฟ์สดทุกวันนะครับยังมีรุ่นอื่นให้พี่ๆได้เลือกหาบูชากันอีกเยอะแยะมากมายนะฮะติดต่อเราเข้ามาไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะฮะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าจะเป็นเกจิท่านไหนหลวงพ่ออะไรนะความสวยเหรียญจริงๆนะเป็นแบบไหนบางทีบางรุ่นเห็นแต่เหรียญกราฟิก เราก็ตัดสินใจซื้อยากเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเหรียญจริงออกมาจะสวยหรือเปล่านะอันนี้พี่มาดูก่อนนะ ยังไม่พอเรามีให้พี่ได้เช่าหาบูชากันในราคาที่ย่อมเยาย่อมเยานะครับก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ